เอ้ย อยู่ไสน้อ ให้ฟ้าวมาเด้อ ผู้ใดมาไวก็ให้มาถ่า ผู้ใดมาช้าก็ให้มาทันหมู่ คือบ่ทันได้บอกให้เปิดกระเป๋า คือเปิดแล้ว ให้มาอยู่ในกระเป๋าแม่ออกพ่อออก มาบวชชีพราหมณ์มื้อนี้ ให้ได้เต็ม ให้มันเต็มอึ้งตึง ให้ได้เป็นเศรษฐีซะเด้อ ฮู้จักคักเนาะตัวนี้เนาะ สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัญชัยเย สัพพะทานัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ ก็วันในคืนก็เดือนในคลาย ก็ปีให้หายเหมือนน้ำดับไฟหายไปหายไป ก็นอกก็ในหายไปหายไป ขอเลขก็หายไปหายไป ถูกเลขถูกหวยก็สองตัวสามตัว สองตัวสามตัวละหกตัว ผู้ใดซื้อเลขเบิดปีบ่ถืกจักเทื่อ งวดต่อไปให้เจ้าถืกซะเด้อ ระวังผู้ใดเป็นเจ้ามือ สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เส